ลูกพี่
อะไรวะ
ไอ้บอยคุมใต้วัดอ่ะมันอมตังค์ลูกพี่
เอาอีกแล้วเหรอไอ้นี่
จริง
มันเลี้ยงไม่เชื่องจริงเลย เฮ้ยพวกมึงสองคนอ่ะไปจับมันมาดิ
ครับ ครับพี่ ลูกพี่ไอ้นี่เว้ยมาแล้วครับ
เออ
ไอ้นี่
มันมาแล้วเหรอ มึงงมตังกูเหรอ
ไม่ใช่ลูกพี่
มึงอย่าพูด
ซ้อมลูกน้องลูกพี่ซ้อมผมสนักเลยขอนั่งก่อนได้ไหม
ไปจัดการมันดิ มึงไปกระแลกมันดิ
ได้เลยลูกพี่ เจอกู
ทำโทษมัน
โอ้ยโอ้ยโดนโดนโอ้ยโอ้ยลูกพี่ทำไงดีทำยังไงมันก็ไม่ยอมบอก
เออ เดี๋ยวกูมีวิธีเว้ย เดี๋ยวกูจัดการมันเอง
โอเคลูกพี่
พวกมึงออกไปก่อน
โอเคไปเว้ย
เออ เดี๋ยวกูจัดการมันเองอืมอยากลองดีกับกูใช่ไหมมึงเจอกูแน่
ไป
มึงจะยอมบอกไหมฮะ
แหมท่าน
มึงจะยอมบอกไหม
ทำไมท่านรู้ใจขนาดนี้
มึงอมตังกูเหรอ มึงจะยอมบอกไหม